มาต่อกันคลิปที่สองนะคะ
วันนี้ก็เป็นชุดของเราในนามอัศวินหญิงนะคะ วันนี้นะคะได้แค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดที่ซื้อมาจากประเทศไทยนะคะ เป็นอัศวินหญิงตอนอยู่ประเทศไทย ชุดนี้สิบ สิบสองปีแล้วนะคะ ซื้อไว้ตั้งแต่งานซินเน็กประเทศไทยนะคะ ก็เอามา adapt เนื่องจากว่าชุดเจ้าหญิงแฟนบอกว่าอย่าใส่มาเลยอาย เขาอาย เขาอายเราไม่อายแล้วก็เลยแต่งแบบนี้มานะคะ ก็เป็นกางเกงง่ายๆกางเกงยีนแล้วก็ชุดสีขาวปกติก็เอาสีดำนะให้มันคล้ายกับเข้ากับงานนะคะ ก็ adapt ไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราไว้โอกาสหน้าไปเข้าแนวปราสาทแล้วก็ใส่ชุดเจ้าหญิงกันค่ะ วันนี้ก็จะพาชมรอบๆนะคะ อ่าเดี๋ยวจะ <laughs> ถ่ายหน้าตัวเองเดี๋ยวจะพาไปชมไวน์กันนะคะ นี่ก็จะเป็นแนว นี่ค่ะ
Mais c'est l'alcool, je peux pas te faire goûter.
แอลกอฮอล์ ใช่ไหม
Il y a la cerise alors.
อ่าคุณสามีจะ test นะคะ อันนี้ชิมฟรี
Non, il n'y a pas de cerise, non. Non, non, c'est à base de vin, de miel, d'épices.
เดี๋ยวพาดมชมรอบๆแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายเครปเครปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายเครื่องหนัง อันนี้หลายครั้งร้านขายขนมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ชิงช้าสวรรค์แบบ
คลิปที่สองพาชมรอบๆตลาดนัดในเมืองแล้วก็
ไม้ก็ใช้อัตโนมือนะคะ ในการปั่นขนมหวานนี่ก็ถูกใจมาก
ชิงช้าหมุนเดี๋ยวจะแล้วก็ร้านอาหารและขนมหวานต่างๆในงานนะคะเดี๋ยวคลิปที่สามไปต่อการแสดงค่ะ
butter ไม่ใช่ butter ค่ะชีสหรือว่า fromage นั่นเองนะคะ ก็จะมี ไม้เข้ากับเทศกาลนะคะ <coughs> สำลักควัน นี่ก็จะเป็นแนวที่ซื้อไปแล้วลูกชายซื้อแนว dragon ไปนะคะ อันนี้ นี่จะเป็นพวกที่เขาเป่าอะค่ะ พวกอุปกรณ์เอ่อเขาเรียกว่าของในสมัยโบราณที่ใช้นะคะ <coughs> ก็จะหาแอบซื้อของให้สามีวันเกิด เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง บริเวณงานก็จะมีพวกของต่างๆนะคะ ชุดนั้นร้านนั้นจะเป็นร้านชวกชุดอัศวินเดี๋ยวจะลองไปดูนะคะ เดินตามถ่ายภาพบรรยากาศทิ้งลูกทิ้งสามีมาเพื่อเก็บคลิปวิดีโอนะคะ แล้วหากันไม่เจอแล้วค่ะว่าไปไหนเดี๋ยวเราเดินชม บริเวณรอบๆสักพักหนึ่งก่อน ส่วนอัศวินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสมัยประวัติประวัติการนานมาไม่รู้เดินไปถึงตรงไหนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเดินรอบในงานนี้จัดวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด คือเสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ เดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ มาเที่ยวชมงานเพราะว่าหลังจากวันอาทิตย์นี้ไปแล้วก็งานก็ จะเสร็จสิ้นสำหรับเอ่อเมืองนี้นะคะ โอเคค่ะ อยากจะถ่ายรูปคู่กับอัศวินสักท่านหนึ่ง ไปไหนแล้วเนาะไม่มีรูปเก็บเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเดินเดินชมบริเวณรอบๆ หาซื้อของขวัญ วันเกิดให้คุณสามีสักชิ้นหนึ่งนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ส่วนของแอนนี่ก็ชอบแนวนี้นะคะนี่ของลูกไม่ได้ซื้อรอบนี้ เผอิญชุด <laughs> ชอบแนวแบบประมาณนี้นะคะ แบบชุดเจ้าหญิง แต่ว่าอันนี้มันเราจะออกเดินในงานคง อันนี้เป็นชุดเด็ก ชุดผู้ใหญ่ก็มี ตรงนู้นนะคะ แนวแนวนั้นก็น่าจะใส่ได้เนาะ ถึงไม่ใช่ออกงาน <laughs> คนเยอะเหมือนกัน นี่นะคะก็จะเป็น น้ำพุอนุสาวรีย์ของที่นี่นะคะ เมืองอะไร <laughs> ต้องจำไม่ได้ ถ่ายไว้ก่อนนะคะ อันนี้การทอดถั่ว หิมพานต์นะคะ แบบรุ่นโบราณนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ราคาขายก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ก็พาไปดูภายในงานนะคะ แต่ว่า ลูกชายซนนิดนึง ถ่ายไม่สะดวกลูกชายวิ่งหนีอีกแล้วค่ะ เรามาดูตุ๊กตาลูกนี่ตุ๊กตาตุ๊กตานั่น ว้าว ถูกใจเด็กๆนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาหมูด้วย ตุ๊กตาดราก้อน ว้าว ขายเยอะแยะเลย ขายขนมนะคะ Bonjour อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนัว โหน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย nougat ก็มีนะ ถ้าแวะผ่านมาเที่ยวได้นะที่เมืองนี้อืมแท้นะคะ อันนี้ ของแท้ต้องมีน้ำผึ้ง <laughs> น้ำผึ้งของแท้ค่ะ น้ำผึ้งนะ มีแบบนี้ด้วย ขายน้ำผึ้งนะคะ สิบเอ็ด ยูโรนะคะ หรือ สิบเอ็ด ยูโรนั่นเอง ของแท้ต้องมีผึ้งเกาะแบบนี้นะคะ จะเป็นร้าน A Bonjour แม็กซี่อองโทนี่มาไหมกูเต้ลูก เขาจะมีเอแคร์อยู่หละอ่ะอ่ะ ราคาเอาประมาณเท่าไหร่หนอร้อยกรัม ร้อยกรัมห้าจุดหนึ่งศูนย์ยูโรนะคะ โอ้ยโอ้ยไม่ได้กินแม็กซี่ อืม เป็นเอแคร์นะคะ มีซีรีส์นะคะ มีอารมณ์ มีคลาสสิก มีหลายรสนะคะ ราคาตามนี้ก็จะมีตามรสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไป เลือกชมก่อนนะคะ แต่มองก่อนนะคะ อืมขายของ จานโบราณ น้ำผึ้งน้ำผึ้ง นูเก็ต เป็นพวกนูเก็ตพวกถั่วนะคะ อันนี้น่ากินมากเลยอะ ถ้าทำเป็นคาราเมลน่าจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวขากลับมาซื้ออันนี้ดีกว่าอืมน่ากิน น่ารักหมาพันธุ์นี้น่ารักนี่ก็คือ นี่ นี่แต่ร้านแก้วนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อโอ้ยชอบมากเลยอะ ชุดโบราณ ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> เอาไปซื้อของขวัญแอบซื้อของขวัญให้แฟนหมดแล้วราคาอยู่ประมาณหกสิบเก้ายูโร อืม หกสิบเก้ายูโรเรามีอยู่สิบยูโร <laughs> แก้วเกิลต่างๆก็ถ้าซื้อไว้ก็สวยงามนะคะเป็นแบบ มีชุด สามสิบยูโร นี่เท่าไหร่ล่ะเนี่ย อืม ไม่มีชุดนี้ด้วย แบบ <laughs> นักนักบวช โอ้มันใหญ่มากนะคะ โมโหใครสลบแน่ อืมตัวนี้ อันนี้เก้าสิบยูโร อันนี้แปดสิบยูโร <laughs> มีอันนี้ด้วยฟาดพร้อม สามร้อยยูโรอันนี้ ถือแล้วปุ้ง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  อันนี้ร้อยห้าสิบยูโร อันนี้ไว้ตัดต้นไม้ได้ร้อยเก้าสิบยูโร อันนี้ร้อยหกสิบ <laughs> อันตอนนี้อันนี้ <laughs> ป๊าป๋า <laughs> จะบอกมันก็อันนี้เก้าสิบยูโรเนาะ เออ ฮะอันนี้ห้าร้อยห้าสิบโอ้โห อย่าให้โมโหนะ อืม ของในนามอัศวินสิบห้ายูโร ของขายตรงนั้นก็จะเป็นมุม เครื่องประดับ ยาวนี่จะเป็นโบสถ์ นะคะ อ่า อันนี้โกโก้มีลากัสมีลากัสด้วยลูกเอาไหมลากัส โกโก้ จะเป็นพวกน้ำพริก
Ouais, non, mais je sais, ouais, ouais, je, je vois juste comme il est, ouais.
คล้ายๆไทยคิดถึงน้ำพริกกะปินะ พริกเผา ต่างๆ เครื่องเครื่องเคียง เครื่องเผ็ดร้อน มาชมกันต่อในบริเวณการจัดงานด้านด้านในนะคะเป็นสวนสาธารณะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ต้องเป็นสัตว์แน่ๆเลย เพราะว่าในรูปเป็นสัตว์หมาป่าเนาะ หมาป่า เลอ กัว ไปดูกัน โอ้มันมันนอนโดโดอยู่นั่นนะคะ เห็นนะ อ่า มองไม่เห็นแดดมันส่อง น่ารักมากเลยถ้า แดดมันส่องมองไม่ค่อยเห็นนะคะ น้องน่ารักมาก ตรงนู้นก็น่ารักดูสิ นอน โอ้ยน่ารักดูสิ หน้าตามันน่ารักมาก นอน แดดมันส่องมองไม่เห็นเพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่น่ารักมากนอนในกรง